รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมนายอดิศักดิ์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ในนามของปวงพสกนิกรชาวจังหวัดนครปฐม ปฐมนครแห่งความจงรักภักดี จักได้น้อมนำแนวทางแห่งพระบรมราโชวาท แนวพระราชดำริ หลักการทรงงาน หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักชัยในการดำเนินชีวิต เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขสืบไป
นครปฐมดินแดนทองของศิลปะ ที่องค์พระปฐมเจดีย์ศรีสยาม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการวิถีไทยวิถีพุทธ รายการธรรมยามเช้าที่ให้ทั้งความรู้และสาระธรรม กลับมาพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะคะ ทุกเช้าวันเสาร์และเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ท่านผู้ชมคะ หลักคำสอนในพระพุทธศาสนา มีทั้งหลักปฏิบัติที่เป็นจริยธรรม หลักคุณธรรม และหลักศีลธรรม ซึ่งหลักศีลธรรมนี้ก็คือ หลักคำสอนอันได้แก่ โอวาทปาติโมกข์ คือการไม่ทำความชั่วทั้งปวง การบำเพ็ญแต่ความดี และการทำให้จิตสะอาดบริสุทธิ์ ซึ่งความสะอาดที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงอธิบายขยายความเอาไว้ก็คือ สะอาดกาย สะอาดวาจา และสะอาดใจ โดยเฉพาะจังหวัดนครปฐมนั้นเป็นศูนย์กลางความเจริญทางพระพุทธศาสนามาตั้งแต่อดีตกาล สำหรับวันนี้ทางรายการวิถีไทยวิถีพุทธได้นำพาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เพื่อมาติดตามโครงการ นครปฐมจังหวัดสะอาด ประชาราษฎร์จงรักภักดี ซึ่งเป็นนโยบายของท่านอดิศักดิ์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม โครงการนี้สอดรับกับนโยบายของรัฐบาล และหลักศีลธรรมของพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ
แรงบันดาลใจที่ทำให้กับผม ได้กำหนดเป็นนโยบายให้ นครปฐมเป็นจังหวัดสะอาดประชาราษฎร์จงรักภักดี เกิดขึ้นจากการที่ นโยบายของรัฐบาลต้องการให้ทุกจังหวัด ดูแลปัญหา การจัดการขยะมูลฝอย ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง การทำให้คลองสวยน้ำใส เมืองสะอาดคนในชาติมีสุข เป็นนโยบายที่สำคัญ ประกอบกับที่จังหวัดนครปฐมนั้น มีปัญหาเรื่องวัชพืชผักตบชวาในแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำลำคลองสายต่างๆ โดยเฉพาะปัญหาน้ำเน่าเสียในคลองเจดีย์บูชา คลองบางแก้วคลองสายต่างๆนั้นนะครับซึ่งเป็นคลองที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ โปรดให้มีการขุดขึ้นเพื่อที่จะให้เกิดการเดินทางเข้ามากราบสักการะองค์พระปฐมเจดีย์ได้สะดวกยิ่งขึ้น และโดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ได้ เสด็จพระราชดำเนินมาที่องค์พระปฐมเจดีย์ ครั้งล่าสุดได้มีพระราชปฏิสันถานกับเจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์ พระพรหมเวทีเจ้าคณะภาคสิบห้า ว่านครปฐมเป็นจังหวัดสะอาด จึงทำให้เกิดแรงบันดาลใจว่าวันนี้เราต้องรวบรวมผู้คนแสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักภักดีต่อกรณีที่รัชกาลที่เก้าพ่อหลวงของเราได้เสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงต้องการให้ พวกเราแปรเปลี่ยนความเศร้าโศกเสียใจความอาดูล มาเป็นพลังแห่งความจงรักภักดีช่วยกันทำให้นครปฐมเป็นเมืองสะอาดประชาราษฎร์จงรักภักดีเพื่อทำให้เกิดความสวยงามความเป็นระเบียบเรียบร้อยเกิดความรักความสามัคคีจึงเกิดการขับเคลื่อนนะครับให้โรงเรียนต่างๆสถานศึกษา ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน หน่วยงานต่างๆได้รวมพลังใช้กลไกประชารัฐขับเคลื่อนให้นครปฐม รวมพลังกันทำให้เกิดความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยกำจัดวัชพืชผักตบชวาในแม่น้ำลำคลอง ทำให้เกิดความ สมัครสมานสามัคคีแล้วยังได้เนื้องาน เพราะเมืองท่องเที่ยวจำเป็นที่จะต้องทำให้เกิดความสะอาดคนจะได้มาเที่ยวนะครับนครปฐมวันนี้เป็นดินแดนที่อยู่ใกล้กรุงเทพเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำเป็นเมืองอาหารเป็นเมืองที่ผู้คนเข้ามาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจมากยิ่งขึ้นจึงจำเป็นที่จะต้องรวมพลังโดยใช้กลไกของสถานศึกษาปลูกฝังให้เยาวชน ช่วยทำในเรื่องความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยผ่านให้ผู้ปกครองร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ร่วมมือกันเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญของการบริหารจัดการแบบธรรมาภิบาลโปร่งใสนะครับให้ความสะอาดนั้นสะอาดทั้งกายสะอาดทั้งใจนะครับนครปฐมเป็นจังหวัดสะอาดแล้วประชาราษฎร์จงรักภักดีรวมทั้งมีความซื่อสัตย์สุจริตอยู่ในใจพร้อมที่จะดำเนินชีวิตตามรอยพระยุคลบาทตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำพระราชชีวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราโชวาทมาประพฤติปฏิบัติ และเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนนครปฐมต่อไปครับ
สังคมคุณภาพจะเกิดขึ้นได้ นอกจากเศรษฐกิจจะต้องดีแล้ว สิ่งแวดล้อมต้องดีด้วย การดูแลรักษาความปลอดภัย ความสงบเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องมีควบคู่กันไป แต่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นหน้าตาก็คือความสะอาดของบ้านเรือนนะครับ แต่วิธีการที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าครับ สำคัญยังไง ถ้าท่านเก็บขยะครั้งเดียว แต่ว่าไม่ปลูกฝังจิตสำนึกเหล่านี้ ให้คนรู้จักการทิ้งขยะลงที่มีวินัย มีจิตสำนึกปลูกฝังไว้อยู่ใน นะครับ ใน สมองเลยว่าการที่จะทิ้งขยะลง นะครับ จะต้องทิ้งลงถัง การที่จะให้คนนะครับ เห็นขยะแล้วช่วยเก็บเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญกว่า นี่คือความยั่งยืนที่เราจะต้องปลูกฝัง โดยผ่านเยาวชนทั้งหลาย
ในส่วนของผมนั้นซึ่งเป็นนายกสมาคม ครูผู้ปกครองศิษย์เก่าโรงเรียนวัดดอนหวายและโรงเรียนวัดไร่ขิงสองที่ ในวันนี้เราได้ให้การสนับสนุน กับทางโครงการโดยการจัดแบนเนอร์นะครับ แล้วก็จะแจกจ่ายไปตามโรงเรียนทุกๆโรงเรียนทั่วจังหวัดนครปฐม เหตุที่ทำเรื่องนี้เพราะว่าการที่เราทุ่มเทต่างๆไปสู่นักเรียนนั้นเป็นสิ่งที่ยั่งยืน การทุ่มเทให้กับนักเรียนนั้นเป็นการทุ่มเทสำหรับอนาคตของชาตินะครับ ปลูกฝังตั้งแต่เด็กจนโต ถ้าเราได้ผู้ใหญ่ ในอนาคตที่ดีนะครับ ประเทศชาติก็จะเจริญรุ่งเรือง และยั่งยืนตลอดไป ในส่วนของสมาคมนั้นต้องการที่จะเห็นประเทศชาติเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงและยั่งยืน การทำให้บ้านเมืองสะอาดนั้น นอกจากสะอาดกายสะอาดใจแล้วเนี่ย มันจะส่งผลต่อประเทศชาติและท้องถิ่นเป็นอย่างยิ่ง ผมเห็นว่าโครงการของท่านผู้ว่านั้นเป็นสิ่งที่ดีที่พร้อมให้การสนับสนุนเพื่อจะขับเคลื่อนให้ยั่งยืนและมั่นคงตลอดไปครับ
สี่อย่างจำกันได้นะ จริงใจต่อการทำงานต่อ เพื่อนต่อ ผู้บังคับบัญชาต่อผู้ใต้บังคับบัญชาต่อเพื่อนต่อสามีต่อภรรยาต่อลูกต่อใครทั้งนั้น การทำงานการทุกอย่างไปเออ เอา สองธรรมะรู้จักข่มอารมณ์อย่าเป็นคนมุทะลุไม่ฟัง ขันติอดทนสามระดับจาคะบริจาค เอาละอาตมาสรุปเนอ เอาคุณธรรมสี่ข้อนี้ไปพัฒนาที่ใจของตัวเองก่อน พิจารณาแล้วลงมือกระทำด้วยตัวเองก่อน แล้วค่อยตั้งตัวเป็นแบบเป็นอย่างเป็นไอดอล ของคนทุกระดับ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา นั่นคือการพัฒนาใจของตัวเองก่อน เมื่อใจเรา ได้รับการพัฒนาแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ สงบ ใจมันจะสงบขึ้น มีเหตุมีผลขึ้น เมื่อใจสงบมันเกิดแสงสว่างคือปัญญาขึ้น ว่าจะทำงานแบบไหน เมื่อสว่างแล้วมันก็จะสะอาดโดยอัตโนมัติไม่ต้องมีใครมาทำล้างใจของเราแล้วไม่ต้องกินสไลด์เข้าไปหรอก ต้องกินธรรมะสี่ข้อนี้ ไปล้างให้สะอาด
จังหวัดนครปฐมเรามีโรงเรียนในสังกัดทั้งประถมและมัธยมเนี่ยสามร้อยกว่าโรงเรียน ก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าเราทำให้สามร้อยกว่าโรงเรียนเนี่ย เป็น หน่วยงานที่ขับเคลื่อน โครงการตามนโยบายจังหวัดสะอาดประชาราษฎร์จงรักภักดี โดยมีตัวชี้วัดอยู่สามจุดด้วยกันนะครับ ตัวชี้วัดแรกเนี่ยก็คือการทำ สาม อาร์ ก็คือ reduce reuse recycle ตัวชี้วัดที่สองก็คือ ให้มีการจัดการความรู้สู่ชุมชนด้วย และก็ ตัวชี้วัดที่สามก็คือให้มีโครงการที่เป็นการเทิดพระเกียรติ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ก็จะมีตัวชี้วัดที่โรงเรียนนำกลับไปเพื่อช่วยกันขับเคลื่อนสามประเด็นนี้นะครับ
เน้นให้นักเรียนเนี่ย ซึ่งเป็นนักเรียนระดับมัธยมศึกษาเนี่ยมีความคิดที่จะ จัดการเกี่ยวกับขยะว่าขยะที่อยู่ในมือเขาเนี่ยเขาจะทำกันอย่างไร เพื่อให้ ปริมาณขยะนั้นลดลงนะครับเราก็ได้เริ่มโครงการที่เป็นเกี่ยวกับธนาคารขยะ ก็ เริ่มมาได้ประมาณหนึ่งเทอมนะครับ ก็เป็นความโชคดีของโรงเรียนที่ได้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ได้ รับโรงเรียนเข้าโครงการนำขยะชุมชนมาใช้ใหม่ ก็เลยได้งบประมาณจากส่วนนั้นมาสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียน แล้วก็ดำเนินกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมหลักก็คือกิจกรรมที่เป็นโครงการธนาคารขยะ นักเรียนก็จะเอาขยะ ของที่บ้านของ ห้อง มาขายให้กับธนาคาร ธนาคารก็ทำ สัปดาห์ละสามวัน มีความสำเร็จก็คือนักเรียนเรา มีธนาคารขยะ ที่ชัดเจนที่สุด นะครับ แล้วก็มีกรรมการมาประเมินตามโครงการนี้เป็นความภาคภูมิใจในช่วงระยะเวลาหนึ่งเทอมที่เราได้ทำงานตรงนี้ครับ
ปัญหาขยะ ของ ชุมชนแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวก็เป็นปัญหาที่สะสมมานาน โรงเรียน ได้ คิดวิธีการที่จะช่วยเหลือกำจัดขยะให้น้อยลง ก็ เกิดแนวคิดในการทำธนาคารขยะ ธนาคารขยะในในที่นี้ก็คือ การที่ทำให้ขยะเนี่ยกลับมีค่า โดย ให้มีการคัดแยกขยะแล้วก็นำขยะมาขาย เป็นสิ่งจูงใจที่ให้นักเรียนเนี่ยได้สะสมสะสมทั้งเงินและสะสมทั้งความดี อันนี้เองนะครับที่เราอยากจะ ถ่ายทอด แล้วก็ แลกเปลี่ยนความสำเร็จ ก็คือ เราสามารถที่จะดึงหรือว่า ให้เยาวชนตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ ได้เข้ามาเห็นความสำคัญของการจัดการกับสิ่งแวดล้อม หรือช่วยเหลือในเรื่องของขยะ
โครงการนครปฐมจังหวัดสะอาด ประชาราษฎร์จงรักภักดี ในฐานะภาคประชาชนเนี่ยภูมิใจและดีใจแทนคนนครปฐม ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเนี่ย ริเริ่ม กิจกรรมนี้ขึ้นมา ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ นอกจากจะเทิดพระเกียรติแล้วเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่าต่อ การพัฒนาจังหวัดนครปฐมแบบยั่งยืนสิ่งที่ใช้คำว่ายั่งยืนนั้นทุกอย่างจะทำสำเร็จต้องเกิดจากใจ บ้านเมืองจะสะอาดได้สะอาดที่ใจและกาย จึงจะส่งผลถึงความสะอาดของบ้านของเมือง ถ้าจะทำให้ยั่งยืนต้องทำด้วยจิตวิญญาณทำด้วยใจ ทำยังไงให้เกิด sense of shame sense of pride มีความภูมิใจมากถ้าได้เก็บขยะเนี่ย นะไปทิ้งถังขยะแล้วก็ละอายใจถ้าจะทิ้งขยะไปที่บริเวณโรงเรียนหรือว่าที่ถนนหนทาง สร้างตรงนี้ยากมาก ตอนนี้กิจกรรมที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับ ท่านอดิศักดิ์เทพอาจเนี่ย ท่านรณรงค์ตรงนี้ผมคิดว่า ถ้ารณรงค์ทั้งระบบโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการขับเคลื่อนนะครับมีโรงเรียนมีวัดมีเทศบาล นะครับมีชุมชน มีสถาบันหลักๆผมคิดว่า ทุกอย่างถ้าทุกคนให้ความร่วมมือแล้วทำด้วยจิตวิญญาณ ผมมั่นใจว่าสำเร็จแน่นอนครับ
และก่อนจากกันวันนี้ ท่านเจ้าคุณรัตนสุธี ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวง ท่านได้เมตตาให้ข้อคิดที่สอดคล้องกับการดำเนินโครงการ นครปฐมจังหวัดสะอาด ประชาราษฎร์จงรักภักดี และในฐานะที่ดิฉันเป็นคนจังหวัดนครปฐมคนหนึ่ง ต้องขอขอบพระคุณท่านอดิศักดิ์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ที่ท่านเป็นผู้จุดประกายริเริ่มโครงการนี้ โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานศึกษา รวมถึงบุคลากรทางการศึกษาต่างๆ ภายในจังหวัดนครปฐมด้วยนะคะ ใจสะอาด ใจสว่าง ใจสงบ ใจจึงพบ พาใจให้กระจ่าง ใจไม่หมอง มัวใดไม่อำพราง ใจจึงว่าง วางได้ ไร้ทุกข์ครอง สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการวิถีไทยวิถีพุทธแล้วนะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่กับการนำเสนอเรื่องราวดีๆ ทุกเช้าวันเสาร์และเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป ทางช่อง Nation ที วี ค่ะ สำหรับวันนี้ ธรรมะสวัสดีค่ะ
โครงการชาวจังหวัดนครปฐมสะอาดประชาราษฎร์จงรักภักดี คำว่าสะอาดในที่นี้เนี่ย พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ว่าชีวิตของเรานั้นมีสองส่วนก็คือส่วนกาย กับส่วนใจ กายที่จะสะอาดได้เพราะใจสั่งให้สะอาด ถ้าหากว่าใจสะอาดนี้ก็ต้องได้รับคำสอนจากทางพระพุทธศาสนา สอนเข้าไปซึมซับเข้าไปในใจของเรา เรื่องความสะอาด ความสะอาดนี้หมายถึงการเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต คิดแต่เรื่องดีๆ แล้วก็คิดว่าเออบ้านเราสกปรก ยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ลามไปถึงตำบลอำเภอจังหวัดประเทศชาติของเรา ไอ้ตรงนั้นยังขาดระเบียบยังไม่สะอาด ไม่ซื่อตรงไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าใจคิดสะอาดอย่างนี้ก็ไปทำ โครงการนี้จึงเกิดขึ้น เกิดขึ้นมาเพราะว่า จะเอาคุณธรรมเรื่องความสะอาดไปฝังไว้ อาตมาขอฝากไว้ว่า อยากจะให้พวกเราซึ่งเป็นผู้ใหญ่ทั้งหมดที่ชมรายการนี้เนี่ย มีใจที่สะอาดซะก่อน แล้วเราก็ถ่ายทอดไปสู่ลูกหลาน เหลนหรือว่าเพื่อนร่วมงาน หรือคน ทุกระดับ เพราะเรานั้นเป็นแบบเป็นอย่าง ใจเราสะอาดจะพูดก็สะอาดจะทำอะไรก็นึกถึงความสะอาดเราต้องปลูกฝัง เรื่องความสะอาดภายนอกเนี่ยแก่ นักเรียนตั้งแต่อนุบาลขึ้นมา อาตมาอยากจะพูดว่าตั้งแต่อนุบาลขึ้นมาตั้งแต่เล็กๆในบ้าน ยังไม่เข้าโรงเรียนเลยก็ปลูกฝังเรื่องความสะอาด ไอ้การปลูกฝังเนี่ยให้เขาสะอาดกายเนี่ยก็คือปลูกฝังความสะอาดที่ใจแล้วไปพร้อมๆกัน อย่างเช่นเราสอนลูกว่าให้สะอาดนะนี่สกปรกไม่ดีนะลูก เนี่ยเรียกว่าปลูกฝังความสะอาดไว้ในใจ เป็นการปลูกคุณธรรมเรื่องความสะอาดนี้ให้ลูกให้หลานของเรา พอลูกหลานโตขึ้นมาเข้าโรงเรียนเขาจะรู้จักความสะอาด แล้วก็ถ่ายทอดมาเรื่อยจากอนุบาลขึ้นประถม แล้วก็มัธยมแล้วก็อุดมศึกษา อาตมาอยากเห็นเป็นลูกโซ่อย่างนี้ นี่แหละเรียกว่าความสะอาดแบบสืบทอด เมื่อพูดถึงความสะอาดกายก็มาจากจิตใจเมื่อคนมีจิตใจที่สะอาดแล้วพระพุทธเจ้าท่านสอนว่า คนที่มีจิตใจสะอาดเนี่ย จะทำให้สังคมนั้นสะอาด ทั้งกายและใจไปด้วย เช่น โตขึ้นมาทำงานก็เลือกทำงานที่สะอาดสะอาด ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม จะมีคู่ครอง ก็เลือกคนที่มีจิตใจที่สะอาด ซื่อสัตย์สุจริตขยันทำมาหากิน นี่คนมีจิตใจที่สะอาด จิตใจดีนั่นเอง นี่แหละท่านทั้งหลายความสะอาดจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่ขณะนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด โดยคณะทีมงานไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวัดหรือบ้าน ที่เรียกว่าบวรนั่นน่ะ ก็ต้องการความสะอาด หมายถึงสะอาดทั้งกายทั้งใจ ก็ที่คนนั่นเอง คนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยดีก็เรียกว่าคนสะอาด ภายนอก แล้วก็รู้เลยว่าคนนั้นเนี่ยมีความสะอาดอยู่ภายในคือจิตใจของเขาด้วย อาตมาจึงฝากเรื่องความสะอาดทั้งภายนอกภายใน คือภายในก็คือใจเป็นเบื้องต้น ภายนอกก็คือร่างกายและสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับเรื่องกายคือบ้านเมืองของเรา ตั้งแต่บ้านขึ้นมาตำบลอำเภอจังหวัดประเทศชาติโลกนี้ เมื่อเรารู้จัก ความสะอาดอย่างนี้แล้วก็จะได้รับ สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตขอความดีเรื่องความสะอาดนี้ จงเป็นพรสำหรับปีใหม่นี้ทุกท่าน ขออำนาจความดีที่ได้กล่าวแล้วจงส่งผลดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายมีสุขภาพกายที่ดีที่สะอาดมีสุขภาพใจที่สะอาดแข็งแรง จะช่วยกันสืบสานพระราชปณิธานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ซึ่งท่านได้สวรรคตแล้ว เมื่อทำแล้วเราจะเป็นผู้ที่จงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน แล้วเราก็จะจงรักภักดีด้วยการทำความสะอาดใจสะอาดกายนี้ตลอดไป ขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ